เสริมทีมเติม combo มาแล้วครับ รอบนี้เรามาเติม combo ให้กับทีมของเราด้วยอีกหนึ่งตัวที่เป็น UX สาย balance ซึ่งก็คือเจ้านี่เลย UX-14 Scorpio Spear ซึ่งเจ้า Scorpio Spear เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนโหมดในการต่อสู้ได้ทั้งตั้งรับและโจมตี สะท้อนการโจมตีก็เก่ง วิ่งโจมตีเขาก็ดีทำให้เราเนี่ยสามารถสร้าง combo ได้หลากหลายเลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้ ภายในกล่องรอบนี้ให้ที่ชูดแบบสายยาวมา แล้วก็เป็นที่ชูดแบบเหลืองดำนะรอบนี้ รอบนี้มากับ bit ใหม่นะ คือเจ้า bit C หรือ bit แซฟนี่เอง เป็น bit ลูกผสมระหว่าง Point กับ Accel นะตัวนี้ ดูแล้วน่าจะทั้งโจมตีและรักษา stamina ได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว มาคู่กับ Ratchet 070 เป็นไง ศูนย์นี่คือมันจะกลมมากๆเลยนะ มันมีแง่งก็จริงแต่ว่าแง่งมันจะตั้งขึ้นเห็นไหม เพราะงั้นมันจะไม่ได้ไว้แบบโจมตีแต่ว่าเน้นไว้ถ่วงสมดุลให้ความกลมให้ความหมุนนานๆนะ และนี่คือพระเอกของเราเจ้า Scorpio Spear ซึ่งมันจะมี base โจมตีด้วยกันทั้งหมด3 base นะเห็นไหมนี่เป็น 3 มุมแล้วก็นี่ตัว base ด้านในเนี่ยมันสามารถหมุนเปลี่ยนการโจมตีได้นี่ เปลี่ยนเป็นโจมตีล้วน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นป้องกันสะท้อนการโจมตีนี่ รับต่อสู้รับต่อสู้เป็นไง แล้วมันจะเปลี่ยนตอนที่มันวิ่งเองด้วยนะ นี่แหละคือข้อดีของเจ้า Scorpio Spear เดี๋ยวเราลองไปชั่งน้ำหนักดูกันว่าชิ้นส่วนที่ผมได้มานี่มีน้ำหนักเท่าไหร่กัน ชิ้นแรกเป็น bit แซปนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 2.5 กรัม ต่อมาเป็น Ratchet 070 มีน้ำหนักอยู่ที่ 7.1 กรัม ต่อมาเป็น base Scorpio Spear ของผมเป็นล็อต A1 นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 39.7 กรัม เมื่อเอาทั้งชุดมาประกอบกันแล้วนะครับ จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 49.3 กรัม เดี๋ยวเรามา test stock combo ของเจ้า Scorpio Spear ก่อนนะครับ เป็น 070 แล้วก็บิดแซปนะครับ ซึ่งถ้ามันอยู่ในโหมดโจมตีอย่างเงี้ย มันจะไม่สามารถใส่เข้าไปได้นะ มันจะมีแง่งที่ติด เราจะต้องบิดมันกลับมาเป็นโหมดป้องกันแบบนี้ก่อน ถึงจะใส่เข้าไปในตัว shoot ของเราได้นะ Go shoot มาดูการวิ่งของบิดแซปว่าวิ่งเป็นยังไง จะวิ่งคล้ายๆบิด Accel ไหม เรารู้สึกว่า อุ้ยอุ้ยโจมตีแรงโอ้พอเปลี่ยนโหมดปุ๊บมันโจมตีแรงเลย แต่ดูการวิ่ง โอ้โหวิ่งแบบ ผมว่าต้องโจมตีแบบรุนแรงถึงใจมากแน่นอนครับ เจ้า Scorpio Spear ตัวนี้เนี่ย แล้วก็มีการรักษา stamina ในช่วงท้ายได้อย่างแบบดีเยี่ยมเลยนะ แต่ว่าไม่ได้รักษาอยู่ตรงกลาง เน้นการวิ่งรอบๆคล้ายๆบิดพอยต์อยู่นะ รอบแรกเรามาลองเจอกับเจ้าวิสาลอด meta สาย stamina ของเราที่ 960 free ball Go shoot ไปแล้วครับผม โอ้โห มาถึงวิ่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 งแบบจะลงหลุมเองซะแล้ว แล้วยังไงฮะวิสาลอดของเรายังรักษา stamina อยู่ตรงกลางได้อย่างดีเยี่ยม นิ่งกริบเลยบอกเลยจังหวะนี้สกอร์ปิโอวิ่งวน แหมสมกับบิดของเขาจริงๆ เขาวิ่งวนสุดยอด แต่เขาไม่เข้ามาตรงกลางเลยอย่างนี้น่าจะไม่ได้ปะทะกัน อย่างนี้ต้องวัดกันที่ stamina ช่วงสุดท้ายแล้วครับ มาเข้าสู่ช่วงสุดท้าย stamina โอ้โห stamina สู้ไม่ได้จริงๆครับผม รอบนี้มาเจอกับ Phoenix Wing 760 Rush Go shoot มาดูกันว่าเจอสายโจมตีจะเป็นยังไงบ้าง วิ่งโอ้โหต้องกระแทกไปก่อนหนึ่งทีแล้วหมดเลย หมดเลยเหรอโดนกระแทกรอบเดียวหมด หมดจริงๆ โอ้โห หมดอย่างไว รอบนี้เจอสุดยอด meta สายโจมตีอย่างเจ้า Shark Scale 360 โลลัสกันบ้าง Go shoot ไปแล้วครับผมกอปิโอเราโยกหลบไปก่อนหนึ่งทีแล้วโอ้โหโดนกระแทกไปก่อนเบาๆแต่ยังไม่หมดรอบนี้ ยังแอบกลับมาสู้ได้แต่ไง เหมือนจะไม่เหลือแรงแล้วโอ้ผมว่า Blitz Zap มันเนี่ยหมดเร็วคล้ายๆ Accel อยู่นะหมดเร็วมาก ไปแล้วฮะเรียบร้อย รอบนี้ลองมาเจอกับเจ้า Pegasus Bass W 960 Hexa ดูบ้าง Go shoot ไปแล้วครับผม โอ้โห กระแทกโอ้โหโอ้โหเข้าโหมดโจมตีแล้วรุนแรงมาก รอบนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเจ้า Scorpio เป็น 960 Hexa มาเจอกับวิสาหลอด 960 ฟรีบอลดูบ้างนะ เปลี่ยน combo แล้วดีขึ้นไหม Go shoot ไปแล้วครับผม โอ้โหโอ้โหมาถึงแรง อันนี้เน้นเป็นสายสะท้อนแล้วนะ ก็อาจจะโจมตีไม่หนักแต่รอบนี้ต้องเน้นสะท้อนนะสะท้อนเข้าไปไกลมาดูกันว่าจะสะท้อนไหวไหม เจอกับวิสาหลอดสุดยอด meta ตลอดกาลสำหรับสาย stamina ของเรา ยังไงบ้าง จดจดจ้องจ้องเข้าไปคุยกันอยู่ตรงกลางกระแทกได้ดี โอเค ยังมี stamina เหลือ ยังพอสู้ได้ แต่คิดว่ายังไงไม่น่ารอดแล้วจริงๆ โอ้โห ล้มไปเรียบร้อยแล้วครับผม รอบนี้เจอเจ้า Phoenix Wing กันบ้าง Go shoot ไปแล้วครับผมมา ดูที่รอบนี้โอ้โหยังอยู่โอ้สะท้อนลงหลุมไปเลยเหรอ เราให้โอกาสเจ้า Phoenix Wing อีกรอบหนึ่ง Go shoot ไปแล้ว โอ้โห โดนมาถึงโดนก่อนเลย ยังไงยังไง เคาน์เตอร์ไปลูก เฮ้ยวิ่งวนเขาวิ่งล่อ แล้วยังไง รอบนี้เคาน์เตอร์ไป เคาน์เตอร์เขาออกไป เฮ้ย Scorpio ชนะ รอบนี้ผมจะลองเปลี่ยนเจ้า Scorpio เป็น 760 ใส่ Blitz Kick นะ เจอกับวิซาลอดเหมือนเดิม รอบนี้เราเปลี่ยน Scorpio เป็นสายโจมตีเต็มตัวมาลองดูกัน Go shoot ไปแล้วครับผม วิ่งโจมตีแบบสุดยอดไปเลยอุ้ยไม่โดนไม่โดนสองทีไม่โดน ยังไง บิดเคนี่ก็จะมี stamina เหลือช่วงท้ายอยู่นิดหน่อยนะ เน้นโจมตีแต่ถ้าโจมตีเขาไม่ออกแบบนี้นี่ อาจจะต้องคิดหนักกันแล้วทีเดียว ยังไงฮะ ไหวไหมไหวไหมลูกอุ้ยเหมือนจะไม่ไหวนะ ยังไงก็แพ้ stamina อยู่ดี วิสาหลอดตัวเดิมนะ แต่เราจะ shoot กันคนละทีนะ วิสาหลอดลงไปก่อน แล้วก็ Scorpio ตามไป shoot ไปแล้วเรียบร้อยมา ลอง shoot แบบเต็มที่ดูเต็มเหนียว วิ่งชาร์จโอ้โหกระแทกรุนแรงมาก โจมตีได้สุดยอดไปเลยฮะเฮ้ยถือว่าสุดยอดอยู่นะ แรงโจมตีแรงปะทะนี่ไม่ได้ธรรมดาเลยนะ ดูดูโอ้โหดูดูดูดิ ยืนคุยกับรากมะม่วงได้เลยทีเดียวเนี่ยถ้าเจอกับสายโจมตีเนี่ย แต่ว่าเจอกับสาย stamina จะยังไม่ไหวนะ ไปลองกับ Shark Scale กันบ้างรอบนี้ Go shoot ไปแล้วครับผม จังหวะนี้ยังไง ใครเอาก่อน อุ้ยเริ่มก่อน ฉลามกัดก่อนแล้ววิ่งมาชาร์จโอ้โหเบาๆไปหนึ่งที แรงไม่พอฮะดูเหมือนแรงถีบจะยังไม่พอ เอายังไงยังไง บิดคิกบิดคิกของเรา โอ้โห บิดคิก เหลือ stamina เยอะกว่าเห็นๆแล้วครับ เราลองเจอเปกัสซัสบาสบ้างรอบนี้ go shoot ไปแล้วฮะ โอ้โหแต่ยังไงฮะหมาดูเหมือนจะแรงกว่านิดนึง แต่สกอร์ปิโอของเราก็ไม่ได้เบานี่ดูแรงกระแทกของเราซะก่อนโอ้ยสวยสบายๆเลยนี่ โอ้ผมว่า ลูกเล่นของเจ้าสกอร์ปิโอนี่คือความหลากหลายที่อยู่ที่เราจะ mix ให้มันไปเล่นสายไหนนะ โอ้แต่ stamina หมดก่อนสู้ stamina ไม่ไหวจริงๆฮะ รอบนี้เราจะเปลี่ยนสกอร์ปิโอไปใส่เป็นโรลัชกันบ้างใส่ 760 เหมือนเดิมนะเจอกับวิสัทลอดเดี๋ยวเราจะ shoot แยกกันคนละทีเหมือนเดิมนะครับผมไปเลย go shoot go shoot ไปแล้วครับผมโอ้โหโอ้โหวิ่งชาร์จชาร์จตีชาร์จตีเฮ้ยออกจากสนามไปเลย เมื่อกี้เจอวิสาหลอดสะท้อนทีเดียวแตกเลยครับ ลองใหม่แล้วกันมา shoot ไปแล้วมาโอ้โหยังไงยังไงมารอบนี้ไม่ออกแน่นอน ค่อยๆไปวิ่งชาร์จโอ้โหไม่โดนเลยลูกพี่ วิ่งยังไงไม่โดนเลยโอ้โหเอ้ยเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้า Scorpio Spear ตัวนี้ ทุกคนคิดว่ามันคุ้มค่ากับการเอามาเสริมทีมของเราไหม ผมรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากๆ แล้วมันก็สามารถนำมาทำ combo ได้หลากหลายจริง ๆทำให้ความสนุกในการเล่นของเราเนี่ย เปลี่ยนไปได้ทุกรอบที่เราเล่นเลยนะ ไม่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นสายโจมตี หรือจะเปลี่ยนเป็นสายตั้งรับก็ตาม เอาล่ะ แล้วถ้าทุกคนอยากให้เราเลือกตัวไหนมาเติมทีมของเราอีกเนี่ย ก็ช่วยกันคอมเมนต์เข้ามาบอกเราที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะ หรืออยากให้เราไปลอง combo อะไรตัวไหนยังไง คอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ